สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะพามาชมบอนสีฟอร์มกอนะคะ บอนสีฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยเราจะเน้นทำฟอร์มกอสวยๆนะคะ แล้วก็เวลาเขาเป็นฟอร์มกอเนี่ยเขาจะดูโดดเด่นและสวยมากๆเลยค่ะ กอที่หนึ่งนะคะก็จะเอาสีปาดมาให้ดูนะคะ สีปาดเนี่ยเขาตากแดดตากฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็ทั้งหน้าร้อนหน้าฝนเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ ใบเขาก็ทิ้งยากมากเลยนะคะ อันนี้คือสีปาดนะคะ ดูฟอร์มกอเขาค่ะ เขาแตกมาแบบนี้เลย การทำฟอร์มกอได้ได้เนี่ยนะคะ ก็จะอ่ามันจะต้องมีหลายหลักคือหนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็คือดินนะคะ ต้องผสมดินที่ เหมาะสมกับเขานะคะ ถ้าเราได้ดินที่เหมาะสมแล้วเนี่ยเขาก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ใบเขาก็จะงดงามนะคะ อันนี้ก็คือสีปาดค่ะ ส่วนสูตรดินนั้นนะคะ ถ้าฝนหยุดแล้วนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งจะมาทำให้ดูอีกทีนะคะ รับรองค่ะ สูตรนี้จะดีมากๆเลยนะคะ ส่วนกอต่อไปนะคะ กอนี้ก็คือตะละแม่กุสุมันเองนะคะ ก้านแข็งแรงมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่าทำยังไงนะคะ ไปเลื่อนดูคลิปต่างๆที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งทำไว้นะคะ รับรองค่ะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ กอเขาแข็งแรงมากๆเลย อันนี้คือตะละแม่กุสุมาของเรานะคะเพื่อนๆ ส่วนกอต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็คือเจ้ากรุงไกเซอร์นั่นเอง อันนี้นะคะตากแดดฝนร้อยฝนยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะ แถมต้นใหญ่มากกอใหญ่มากนะคะ แล้วก็สูตรดินก็สำคัญนะคะ เดี๋ยวยังไงอย่างที่บอกนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะมาทำสูตรดินให้ดูกันนะคะ ในคลิปต่อๆไป เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ผสมยากมากเลยค่ะ ก็ต่อไปนะคะก็คือนายพันเลืองค่ะ นายพันเลืองอันนี้เราเลี้ยงได้ไม่นานนะคะ เขาจะแตกลูกแตกกอมาเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นายพันเลือง เป็นกอที่สวยที่สุดอันนึงนะคะ ส่วนกอต่อไปนะคะ ไก่ราชาวดีค่ะ อันนี้นะคะที่สำคัญก็คือนะคะ ไก่ราชาวดีเนี่ยเขาเป็นบอนบ้านๆนะคะ เติบโตง่ายกอก็จะใหญ่จะสวยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายเลยนะคะ ต้นใหญ่ต้นโตลำต้นก็ใหญ่นะคะ นี่คือไก่ราชาวดีค่ะ ก็ต่อไปนะคะก็คือเทพเมืองทองนั่นเองนะคะ เทพเมืองทองเนี่ยเมื่อก่อนจะดังมากๆเลยนะคะ แล้วก็แพงมากๆเลยนะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ทำไว้หนึ่งกอใหญ่ๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ การที่บอนสีจะกอใหญ่ต้นใหญ่นะคะ ส่วนประกอบสำคัญก็คือดินค่ะ การผสมดินที่เหมาะสมค่ะ ส่วนกอต่อไปนะคะก็คือสหัสเดชะนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ คนที่ขายมานะคะเขาบอกว่าสหัสเดชะนะคะก็กอสวยมากนะคะ ของฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยจะฟอร์มกอแล้วก็ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือสหัสเดชะฟอร์มกอนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากจะทำฟอร์มกอแบบเนี้ย ก็อย่าลืมเข้าไปที่ คลิปก่อนๆของฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ เราทำวิธีการผสม บอน ผสม เพื่อปุ๋ยต่างๆนะคะ เพื่อราดรดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูฟอร์มกออีกต้นหนึ่งนะคะ ที่สวยมหัศจรรย์ค่ะ อันนี้นะคะก็คือในจันหนวดเขี้ยวนะคะ ฟอร์มกอสวยมากสีสันสดใสนะคะ อันนี้ก็คือในจันหนวดเขี้ยว อันนี้เลี้ยงแค่สองเดือนนะคะ ทั้งแตกลูกแตกหน่อแตกกอมาเต็มเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ สงสัยนะคะก็กลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ จะมีวิธีการผสมดินด้วยนะคะ แล้วก็ผสมปุ๋ยต่างๆนะคะ อ้าว แล้วก็ฟอร์มกอต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นฟอร์มกอสุดท้ายนะคะ ที่เราจะให้ชมวันนี้นะคะ เยอะมากเพื่อนๆดูดิ แตกเต็มเลย อันนี้ฟอร์มกอของบอนที่เราเอามาจากต่างประเทศนะคะ น้องชื่อว่าสปริงฟริงนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเขาแก่จัดๆนะคะ ใบเขาจะสีชมพูชมพูนะคะ อันนี้ยังไม่แก่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ วันนี้ก็เอาบอนสีฟอร์มกอของฟาร์มคุณแม่เป่งให้มาชม เท่านี้ก่อนนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยมีบอนสีฟอร์มกอเยอะมากๆเลยนะคะ และช่วงนี้นะคะ บอนสีก็ออกดอกเยอะมากๆเช่นกันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับการ ดูแลบอนสีนะคะ สอบถามมาได้นะคะ วางคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ยินดีจะตอบนะคะ ถ้าตอบได้นะคะ ถ้าอันไหนรู้ก็ยินดีเลยนะคะ แต่ถ้าอันไหนไม่ทราบนะคะ ก็ขอเรียนรู้อีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ลาไปก่อนนะคะ เราลากันไปด้วยนี่ค่ะ นี่ค่ะ นางกิรินีเทวีนะคะ ฟอร์มกอใหญ่โตมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ